เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นรายงานเลยนะครับคุณแพรว เดี๋ยวคุณแพรวทำ breaking news นะ <laughs> คุณแพรว ทำหน้างงๆอยู่ครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามา ติดตาม รายงานผลนะครับของ การซ้อมก็เดี๋ยวมาเริ่มในรุ่น MotoGP กันก่อนนะครับเพราะว่า MotoGP เนี่ยจบไปก่อนหน้านี้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ มาไล่กันดูครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ MotoGP นับตั้งแต่การซ้อมเมื่อช่วงเช้านี้นะครับเมื่อช่วงเช้า ที่โน่นนะครับก็ตรงกับช่วงบ่ายของเราผมได้รายงานข่าวในส่วนของ practice นิดหนึ่งไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้จะมา recap สั้นๆให้ฟังนะครับอ่ะไปกันเลยครับ มาเกาะติดสถานการณ์ซ้อมนะครับวันแรกของ MotoGP สนามที่ 12 ครับที่ Silverstone ในรายการ British Grand Prix พร้อมกันครับ ก็เริ่มต้นแต่ practice 1 นะครับที่ Silverstone เนี่ยก็วันนี้อากาศค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวนะครับ อุณหภูมิ ถือว่า ไม่ร้อนมากนะครับ 16 องศาเซลเซียส track อยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่า เย็นๆนะครับแล้วยางที่เขาป้อนให้ในสุดสัปดาห์นี้ครับสำหรับมิชลินเนื่องจากว่าสนามนี้เนี่ยมันมีโค้งขวาถึง 12 โค้งแล้วก็โค้งซ้าย 6 โค้งครึ่งๆครับก็เลยให้ยางหลังที่เป็น slick เนี่ยเป็น asymmetric นะครับ hard soft medium เป็น asymmetric หมดเลยสำหรับยางหลังนะครับแต่ว่ายางหน้าก็เป็นยางแบบสมมาตร ขณะที่ยางฝนครับยางฝนเนี่ยยางหน้าเป็นสมมาตรนะครับขณะที่ยางหลัง ตัวเลือกที่เป็น medium เนี่ยเป็น asymmetric นะครับส่วนยางหลังที่เป็น soft ก็เป็น asymmetric เช่นเดียวกัน นี่ครับ สหราชอาณาจักรครับอเลส เอสปาการโรครับ น่าจะเป็นโอกาสดีของเขาละครับที่จะทำผลงานตีตื้นไฟโบ กวาตาโรในสุดสัปดาห์นี้หากว่าไฟโบ กวาตาโร รับโทษ long lap penalty แล้วเกิดจุดเปลี่ยน นี่คืออันเดรีย โดวิโซโซครับแน่นอนแล้วครับประกาศ retire หลังจบการแข่งขันที่มิซาโน่ครับ แล้วคนที่จะมาแทนที่ของเขาก็คือคาร์ล ครัชโลนักบิดทดสอบ ของยามาฮ่านั่นเองในช่วง 6 สนามที่เหลืออยู่ แฟนๆของ KTM ครับอเล็กซ์รินครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วกับ HRC ครับก็ปีหน้าจะย้ายไปร่วมงานกับ LCR Honda ครับตัวเขาเองเขาบอกแหละนะครับว่ากลัวว่าปีหน้าจะไม่ได้ขี่รถแข่งโรงงานแต่เมื่อดีลกับ HRC ลงตัวทำให้เขาเนี่ยสามารถยิ้มออกได้ครับฟาบิโอ กวาตาโรสุดสัปดาห์นี้มีโทษ long lap penalty ติดตัวมาครับทำให้เจ้าตัวเองค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว นี่ครับจังหวะที่ทำให้กวาตาโรนั้นโดนโทษ long lap penalty เป็นการพลาดล้มนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปชนรถของอเลส เชสปาการโร ทำให้กรรมการนั้นมองว่า กวาตาโรเนี่ยไปทำให้เพื่อนนักบิดเสียโอกาสไปครับ คือเพื่อนนักบิดหลายคนครับทั้งอเลสเองคู่กรณีนะครับฟรานเชสโก มานาย่ารวมถึงอเล็กซ์รินนะครับก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับโทษนี้นะเขาบอกว่าหลายๆ ครั้งมันก็มีนักบิดที่พลาดลักษณะนี้นะครับเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของทากะนากากามินั่นเป็นจังหวะที่โหดมากนะครับ ขณะที่บัญญาย่าเองก็พูดถึงว่าจังหวะของเขาที่ล้มแล้วก็ไปชนฮอเก้มาตินที่กาตาร์ แล้วก็จังหวะของหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะโดนด้วยถ้าเกิดตัดสินแบบนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้ว ตัดสินแล้วไม่มีคืนคำครับสำหรับ FIM นี่ครับ นี่เป็นภาพที่กวาตาโร่นั้นไปขอโทษขอโพยอเลส เอสปาการโรครับ ส่วนนี้ครับจังหวะเริ่มต้นใน practice 1ครับคนที่ล้มไปคนแรกตั้งแต่ช่วง 4-5 นาทีแรกครับก็คือฟรานเชสโก บัญญาย่านะครับที่โค้ง 4 ขณะที่ไฟโบกวาตาโร่ครับ practice ที่ 1 ครับ ประมาณ 5 นาทีแรกครับขับอยู่ดีๆรถดับครับ ก็เลยต้องใช้บริการแจ็คมิลเลอร์แท็กซี่ครับนี่ฮะ เข็นมาส่งครับใครมีปัญหาเรียกแจ็คดีออสได้เลยครับ นี่เป็นภาพ replay ครับจังหวะล้มของ เปโก้บัญญาย่า ขณะที่โยฮันซาโก้ครับก็ล้มไปเช่นเดียวกันที่โค้ง 7 นี่ครับ นี่คือจังหวะของอเล็กซ์รินครับเป็นคนที่ขี่ได้ดีมากๆครับ นี่เป็นโค้ง 18 ครับโค้งสุดท้ายหลายท่านได้จำได้ดีโค้งที่ เป็น high speed แล้วต้องสู้กับ balance รถกับความเร็วสูงๆเนี่ยอเล็กซ์รินทำได้ดีมากในโค้งนี้ครับ ขณะที่มาร์คมาเกสครับได้โพสต์ภาพของตัวเองว่าเข้าสู่สัปดาห์ที่ 9 หลังจากผ่าตัดครับสามารถเริ่มกลับมาว่ายน้ำได้แล้วนะครับนี่ใน pit ของเรปโซฮอนด้า นี่เป็นชิ้นส่วนใหม่ครับท่อไอเสียของแบรดบินเดอร์ครับทีมโรงงาน KTM ขณะที่ โอ้โหทีมงาน Pramac Racing ยิ้มออกเลยครับเพราะว่ารถแข่งของโยฮันซาโก้นั้นจบอันดับที่ 1 ใน Practice แรกครับ นี่เป็นโจอันเมียครับ โยฮันซาโก้ครับก็จบการซ้อม practice ที่ 1 ครับ ในอันดับ 1 ครับ เวลาที่ทำได้ครับ นี่คือจังหวะที่ ฟาบิโอกาตาโร่ครับซ้อมเข้าทำ long lap penalty ทุกช่วงที่เขามีโอกาสครับเขาออกมาเขาก็จะซ้อมทำ long lap penalty เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้ได้มากที่สุดครับ จุด long lap penalty อยู่โค้ง 14 ครับของสนามนี้เป็นจุดที่ช้าที่สุดของสนามด้วยครับ นี่ครับเวลา practice ที่ 1 ครับซาโก้เร็วที่สุด1นาที 59.893 เฉือนฟรานเชสโกมันยาย่าไปแค่เพียง 0.027 วินาทีเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 3 อเล็กซ์ริน 4 ฟาบิโอกาตาโร่ 5 ทากะนาคากามิ 6-7 เป็นของ 2 หนุ่มจากอพิเลียครับอเลเชสปากาโรแล้วก็มาริกเบียเลส 8 ครับโจอันเมีย 9 ฮอเก้มาตินครับ 10 เป็นของแบรดบินเดอร์ 11 โพเอสปากาโร 12 แจ็คมิลเลอร์ครับ 13 มาโกเบเซคี14 มิเกลรูราครับ 15 อเล็กซ์มาเกส 16 บัสเตียนีนี่ 17 เรมี่การ์ดเนอร์ครับ 18 ราอูเฟร์นันเดสครับ 19 ลูก้ามารินี 20 อันเดรียโดวิซิโอโซครับตามด้วยมอร์บิเดลลี่อันดับที่ 21 22 แบรโด 23 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ 24 ครับปิดท้ายด้วยดารินบินเดอร์นั่นเองครับ ทีนี้มาต่อใน practice ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ practice 2 ครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยโอ้โหดูเหมือนกวาตาโร่เนี่ยค่อนข้างเครียดมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราเห็น ถ้าได้ชมอยู่นะครับจะเห็นได้ชัดว่าฟาบิโอกาตาโร่เนี่ยเขาค่อนข้างจะตึงเครียดสุดๆนะครับ นี่ครับ ใน จอภาพครับเป็น รถแข่งของลูก้ามารินีแล้วก็มาโกเบเซคีขณะที่ในจอเล็กครับ โอ้โหในจอเล็กเนี่ยเป็นภาพครับ ลูกสาวนะครับของวาเล่เยนโลก็คือ The Doctor วาเลนติโน รอสซี่ครับ นี่เป็นจังหวะของไฟโบกาตาโร่ครับช่วงแรกๆที่ลงมาขี่ เหมือนมีอาการ ยังไงครับที่แขนซ้ายมันไม่ค่อยถนัดถนีเท่าไหร่นะครับโอ้โหกล้องก็จับให้ดูหลายๆจังหวะนะครับอากัปกิริยาของนักบิดทุกคนครับ เหมือนจะลื่นนะ track น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ฟาบิโอกาตาโร่นั้นซ้อมเข้ารับ long lap penalty คือเมื่อเขามีโอกาสเขาจะซ้อมให้คุ้นเคยมากที่สุดนะครับนั่นเป็นหนึ่งใน วิธีการทำงานแบบมืออาชีพของนักแข่ง แต่ดู long lap penalty ตรงนี้ครับมันไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าด้วยความที่มันไม่เยอะก็จริงแต่ว่ามันเป็นโค้งที่ช้าที่สุด ในสนามซิลเวอร์สโตนดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ฟาบิโอกาตาโร่จะเสีย ไปถึง 3-4 อันดับเนี่ยก็มีสูงมากนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าการขับเคี่ยวในช่วงแรก ในรอบที่ 4 จะออกมาแบบไหนนะครับแต่ว่าสนามแห่งนี้เนี่ยที่ซิลเวอร์สโตนทางตรงมันค่อนข้างยาวนะครับสนามมันยาวมากดังนั้นการที่ระยะห่างของนักแข่งแต่ละคนอาจจะมีพอสมควรดังนั้นต้องมาดูครับว่าแผนของกวาตาโร่จะเป็นยังไงที่สำคัญคือเขาต้องทำ grid start ให้ดีด้วย นี่ครับฟาบิโอกวาตาโร่ครับจังหวะที่เข้า ซ้อมใน long lap penalty ครับ นี่ ภาพ replay มาให้ดูคือสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาต้องทำงานหลายอย่างมาก แล้วเวลาในช่วงแรกๆก็ไม่ดีครับนี่คือหนึ่งในจุดที่ยากสุดๆของสนามแห่งนี้ครับเป็นโซน chicane ที่ ต้องเข้ามาแล้วก็เบรก ที่โค้งซ้ายนะครับเริ่มต้นจาก turn 8 จากนั้นปุ๊บ turn เข้ามาตั้งรถนิดนึงครับแล้วก็ turn ขวามาต่อแล้วก็เร่งออกนะครับ จุดนี้ต้องใช้ carry speed ในโค้งที่ดีมากๆเพื่อที่จะพารถให้ไปเร็วที่สุดนะครับนี่จังหวะที่ฟาบิโอกวาตาโร่เข้า turn 8นะครับซ้ายแล้วก็พลิกต่อขวา เข้า9นะครับ กวาตาโร่โอ้โหดูสีหน้าคือยังไงครับเนี่ยโยฮันซาโก้ครับตัดมาดูหน่อยนึงครับผู้ที่เร็วที่สุดนี่คือรัสซานลาซาลี่ครับแยกทางกับยามาฮ่าแน่นอนแล้วสิ้นฤดูกาลนี้ครับย้ายไปร่วมงานกับอาพิเลียในฐานะของทีม satellite ฤดูกาลหน้าครับ นี่จังหวะที่ฟรานเชสโกมาญาย่าครับขี่หนีลูก้ามารินี มีภาพกวาตาโร่มาให้เห็นบ่อยหน่อยเพราะว่าสีหน้าค่อนข้างเครียดครับโจอันเมียผลงานดีพอสมควรเลยครับสำหรับการซ้อมใน practice ที่ 2 นี่คือทากะนากากามิครับช่วงแรกก็ถือว่าค่อนข้างดีครับผลงานของเขาเองครับ ขณะที่แจ็คมิลเลอร์ครับไปพลาดล้มครับ ช่วง sector 2ครับช่วงครึ่งทางของการซ้อม practice ที่2 turn 7ครับ แจ็คมิลเลอร์ครับ ในการให้สัมภาษณ์นะครับช่วงแถลงข่าวเนี่ยโอ้โหดู เขา โมโหแล้วครับ จังหวะที่มีนักข่าวนะครับไซมอนเพเดอร์สัน ถาม เปโก้ปัญญามาถ้า โดนลงโทษ long lap penalty ลักษณะแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับคนแรกที่ตอบสวนกลับไปคือ บัญญาถามว่า forward คือถามเพื่ออะไรประมาณนี้นะครับขณะที่ แจ็คมิลเลอร์ก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วครับสวนขึ้นมาบอกเฮ้ยถามเพื่ออะไรมันโอ้โหคุณมาพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำนักแข่งด้วยกันเองอะ อะไรประมาณนี้ครับ และนี่คือ ชิ้นส่วนใหม่ครับ Aero Body Update นะครับวิงหน้าแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็น ช่อง Air Duct ด้านหน้านะครับ Air Ram ของ รถแข่ง RC 213V ครับของ Pol Espargaro หาย บาดเจ็บจาก อาการซี่โครงร้าวมาแล้วนะครับก็กลับมาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับอัลเบโตพูสงานหนักเหลือเกินครับ ในฐานะ team boss ของ HRC ครับแล้วก็ Repsol Honda นี่ครับก็อีกหนึ่งข่าวที่มีการยืนยันมาครับก็คือสนามปอร์ติเมาที่ประเทศโปรตุเกสครับจะได้จัดการแข่งขันสนามแรกของ MotoGP ในฤดูกาล 2023 แทนที่กาตาร์ครับเพราะว่ากาตาร์เองมีแผนที่จะซ่อมแซมผิว track แล้วก็ปรับปรุงครั้งใหญ่ครับอาจจะได้เห็นกาตาร์เนี่ยไปจัดการแข่งขันในช่วงกลางๆฤดูกาลหรืออาจจะเป็นช่วงโซนในสนามฝั่งเอเชียก็ได้เดี๋ยวต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนประเทศไทยสัญญานับออกไปจากปีนี้ครับรวมไปก็5ปีครับ แฟนชาวไทยไม่ต้องห่วงสัญญาของเราอยู่ยาวๆ5ปี นี่ pit ของอเลเชสปาการโรครับ Aprilia Racing Team แล้วก็ teammate อย่างมาริกเบียเลสครับผลงานดีพอสมควรและนี่ชิ้นส่วนใหม่ครับ ในรถแข่งของเอเนียบัสเซนินี โอ้โหหน้าตาประหลาดมากอ่ะ มันเหมือนท้ายของ เครื่องบินรบไหมหรือ แปลกๆครับหลายคนก็พยายามตีความว่ามันไม่น่าจะใช่ winglet นะน่าจะเป็นครีบมากกว่านะครับ รถของเอเนียบัสเซนินีครับเกรซินีดูคาติ คันนี้ครับเป็น ดูคาติ GP21 นะครับเนื่องจากรถแข่งของเอเนียบัสเซนินีเนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์หรือว่าอัปเกรดอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับสิ่งที่เขาทำได้กับทีมก็คือการพยายามหา ประโยชน์จากแอโรไดนามิกพวกนี้แหละครับชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้บัสเซนินียกระดับผลงานขึ้นมาได้ครับ นี่คือจังหวะเข้าโค้งครับโค้ง 14 ของ ฟาบิโอ ควาตาราโรครับแบน 58 องศาเลยนะครับโอ้โห แบนลงไปเยอะจริงๆ ความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ช่วงท้ายฟาบิโอ ควาตาราโรครับพยายามอย่างหนักที่จะกดเวลาขึ้นมาให้ได้ครับเพราะเขาเองเนี่ยหลุด top 10 มาตลอดเลยนะดูครับ แล้วก็ตัว เอลดิอาโบรยังพยายามที่จะกดเวลาขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหน้าให้ได้ครับและท้ายที่สุดก็ ทำได้สำเร็จแล้วครับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของการซ้อมวันแรกได้ในช่วง2นาทีสุดท้ายครับ ฟาบิโอ กวาตาราโร ขณะที่อาเลช เอสปาการโรครับพยายามเต็มที่แล้วครับขยับขึ้นมาได้อยู่อันดับที่3และนี่จังหวะของลูก้ามารินีครับ ขยับขึ้นมาติดใน top 5 ได้นะครับ คือลูก้ามารินีเองเนี่ยผมมองว่าเขาปรับตัวได้ดีมากขึ้นกับรถแข่ง GP 22 นะ โดยเฉพาะช่วงที่เริ่มต้นมีการอัปเกรดในตัวรถของเขาเองตั้งแต่ที่สนามมูเจลโลใน home race นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผลงานของลูก้ามารินีโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆครับ เอเนียบัสเตนินีครับ ขยับขึ้นมาได้เหมือนกันครับบัสเตนินีขึ้นมาติด top 10 เหมือนกันครับเช่นเดียวกับมาริกเบียเลสครับรอบสุดท้ายพรวดขึ้นมาอยู่อันดับที่3ครับ top 3 เลยครับ คว้าโพเดียมแรกมาแล้วครับมาริกเบียเลสในสนามที่แล้วที่แอสเซนครับแล้วก็จบด้วยคนนี้แหละครับที่เร็วที่สุดในการซ้อม practice ที่ 2 ครับแล้วก็ Combined Practice Time นี่เป็นโจอันเมียครับจบอันดับ 2 ครับโอ้โหแต่ละ sector ก็ถือว่าเวลาค่อนข้างดีนะครับแต่เวลาของเขาเนี่ยมีเร็วกว่าฟาบิโอกาตาโร่อยู่ใน sector ที่ 3 นะครับ นี่ครับภาพชี้ให้ดูชิ้นส่วนใหม่ของ เกรซีนี่ครับ รถแข่ง GP 21 ของบาสเตียนินี่ครับหน้าตาประหลาดมาก แฟนๆของกวาตาโร่ครับ ใส่เสื้อ 46 ของวาเล่นะครับแต่ว่าชูธง เอลดิอาโบลครับหมายเลข 20 ก็น่าจะเป็นแฟนยามาฮ่าที่ถ่ายทอดการเชียร์กันมาต่อแล้วครับ เอาละครับมาสรุปผล Combined Practice Time หน่อยครับสำหรับการซ้อมในวันแรกครับ ฟาบิโอกาตาโร่เร็วที่สุดเลยครับนาที 58.946 ครับเป็นคนเดียวที่ลงไปถึงนาที 58 ครับแต่ยังห่างไกลกับ เรื่องของ lap record ที่ทำไว้โดยมาร์คมาเกสในปี 2019 นะครับมาร์คมาเกสทำไว้ 58.1 อันดับที่ 2 โจอันเมียครับอันดับที่ 3 มาริกเบียเลสครับพรวดขึ้นมาครับอันดับ 4 โยฮันซาโกอันดับ 5 เป็นของอเลสเชสปากาโรครับ อันดับที่ 6 มิเกลเรราครับอันดับ 7 อเล็กซ์รินอันดับ 8 เอเนียบาสตินีนี่ครับอันดับที่ 9 เนี่ยเป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับ 10 มาโกเบเซคีครับ 11 ฟรานเชสโกบัญญาหลุด top 10 อีกแล้วครับ 12 ลูก้ามารินี 13 ฮอเก้มาตินครับ 14 อเล็กมาเกสดีที่สุดของ Honda ครับอเล็กมาเกส 15 เซฟานบราเดล 16 เป็นของโปเอสปากาโรครับ 17 ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอครับ 18 เป็นของทากะนาคากามิครับรูดลงมาอยู่ตรงนี้ครับ 19 อันเดียโดวิซิโอโซ 20 ฟรังโกโมบิเดลลี่ครับยังยกระดับตัวเองไม่ได้เลยครับสำหรับโมบิเดลลี่ครับ 21 เป็นของแบดบินเดอร์ 22 ครับเรมี่การ์ดเนอร์ 23 ดารินบินเดอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันดับที่ 24 ครับ rookie ราอูเฟนันเดสครับและนี่คือรายละเอียดการวิ่งครับ3 run ของโจแอนเมียครับวิ่งไปครบทั้งหมด 11 รอบสนามเร็วที่สุดนาที 59.1 ขณะที่ อันดับที่ 3 ครับนี่คือมาริกเบียเลสครับ ก็วิ่ง 3 run เหมือนกัน full lap 10 รอบครับเร็วสุดของเขานาที 59.123 ครับ ตามกวาตาโร่อยู่ 0.177 ครับอันดับที่ 4 ครับโยฮันซาโก้ครับก็วิ่ง 3 run เหมือนกันครับ ครบ รอบเต็มๆก็คือ10 รอบครับนาที 59.134 นะครับ ตามหลังกวาตาโร่อยู่ 0.188 ครับ ทางฝ่ายกราฟิกของ MotoGP พยายามขึ้นรายละเอียดของกวาตาโร่มาแล้วครับแต่ว่าน่าจะมีปัญหาด้านเทคนิคเล็กน้อยครับก็เลยไม่มี รายละเอียดให้เราได้ดูสักเท่าที่ควรครับ และนี่คือ best sector ครับ sector แรกครับ กลายเป็นว่า sector แรกเนี่ยอย่างผมที่เคยพูดไว้ครับว่า KTM มักจะ flow ไปได้กับ chicane บริเวณที่มัน ไม่ต้อง เบรกหนักๆมากนักครับด้วย character chassis ของเขาเนี่ยทำให้ flow ไปได้ในโค้ง 2 3 4 5 นะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับมิเกลเลล่าเร็วที่สุดใน sector ที่ 1 ก็ตามด้วยควาตาราโรและก็ อาเลสเอสปาการโรครับ sector ที่ 2 เป็นควาตาราโรครับที่เร็วขึ้นมาตามด้วยเบียเลสและก็อเล็กซ์ริน sector 3ครับเป็นซาโก้ตามด้วยโจอันเมียแล้วก็อเลสเอสปาการโรครับแล้วก็ sector สุดท้ายเนี่ยฟาบิโอ ควาตาราโรครับเร็วที่สุดเลยครับตามด้วยมิเกลเลล่าแล้วก็มาริกเบียเลสครับ พอรวมกันมาครับ combine ในเรื่องของ Ideal Lap Time ครับนาที 58.678 เร็วกว่าเวลาที่กวาตาโร่ทำได้อยู่ 0.268 วินาทีนะครับนั่นคือเวลาเร็วที่สุดแต่ละ sector ที่เอามารวมกันครับ นี่ครับโฉมหน้าของผู้ที่เร็วที่สุดในวันแรกครับฟาบิโอ ควาตาราโรนาที 58.946 วินาทีครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าสุดสัปดาห์นี้กับการซ้อมใน practice ที่ 3 ในวันเสาร์นะครับและการ qualify ที่มีขึ้นในช่วงคืนวันเสาร์ครับ รวมถึงการแข่งขัน main race ที่จะมีขึ้นในเวลา 19 นาฬิกา ของวันอาทิตย์ ผลงานของกวาตาโร่และก็นักบิดคนอื่นๆจะออกมาในรูปแบบไหนครับนั่นคือบทสรุปของ Practice 1 Practice 2 ครับ Combine Practice Time ในรุ่น MotoGP ที่เอามาฝากกันสำหรับวันศุกร์ครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.